คุณแม่หลังผ่าตัดคลอดถามมาว่า นานแค่ไหนแผลผ่าตัดเนี่ยถึงจะหายปกติดี ตอบตรงนี้เลยนะคะ ก็คือประมาณ 1 เดือนขึ้นไปค่ะ แผลผ่าตัดไม่ว่าจะเป็นแผลด้านใน แผลตรงมดลูกนะคะ หรือว่าแผลด้านนอกจะเริ่มติดสนิทดี จะเริ่มหายดี เพราะฉะนั้นในช่วงระหว่าง 1 เดือนแรกนะคะ คุณแม่ต้องเฝ้าสังเกตอาการตัวเองด้วย ว่ามีการปวดหน่วงท้องไหมมีเลือดออกทางช่องคลอดไหมมีแผลแยกแผลซึมอะไรไหมหลังจากที่ตัดไหมไปแล้ว 1 สัปดาห์นะคะ ถ้าเราจะดูแลแผลเนี่ยก็ต้องดูแลให้ดีนะคะ อาบน้ำได้หลังตัดไหมแล้วเช็ดทำความสะอาดได้ แต่จะไปแค่แกะเกาแผลนะคะ เพราะโอกาสที่จะแผลแยกเกิดขึ้นได้ ส่วนเรื่องของการทำงานนะคะ ประมาณเดือนครึ่งก็คือคุณแม่มาตรวจหลังคลอดนั่นแหละค่ะ สามารถทำงานได้ปกติทำงานเหมือนที่เราทำได้ในช่วงก่อนคลอด ส่วนเรื่องของการยกของหนักก็โดนถามมาเยอะเหมือนกันว่า เมื่อไหร่ที่จะยกของหนักได้ ก็เดือนครึ่งตรวจหลังคลอดไปแล้วก็สามารถยกของได้ แต่อันไหนที่มันหนักเกินไปหนักเกินกำลังของเราก็อย่าไปฝืนนะคะ ก็ควรที่จะหาคนมาช่วย ไม่งั้นก็มีโอกาสที่จะเจ็บแผลตึงแผลรั้งแผลโอกาสที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนนะคะ จากแผลผ่าตัดได้ ถึงแม้ 1 เดือนขึ้นไปแล้วแผลของเราจะเริ่มติดสนิทดีแล้วก็ตามสิ่งสำคัญที่สุดนะคะ ก็คือเรื่องของการทำงานเรื่องของการเกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องนี่แหละค่ะ